เร็วคล่องครับ อากาศครึ้มๆจะหนาวเลยล่ะ
บาย
ทุกอย่างก็โอเคนะครับเร็วรวดเร็วทันใจดีจากดินก็กำลังใช้ได้ทุกอย่างก็โอเคข้างในห้องเก๋งก็
อืม
ทันสมัย
ยังไง
มันกว้างหรูหราอย่างเงี้ย
ทันสมัยดีคือ
ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของร้านสองคนนะครับน้องบอลกับน้องฝนนะครับ
ใช่ค่ะ ฝนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับแล้วดู
นี่
เขาจัดมาให้อันนี้เมื่อกี้คุยไปบ้างแล้วผัดไทยห่อไข่
อาลัง ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเรือชามใหญ่มากอ่ะดูตะเกียบก่อนนะแล้วก็จะมีเส้นแยกมาให้ใครอยากกินเส้นอะไรก็ใส่แล้วก็ตักใส่ถ้วยอันนู้น
ฝั่งนี้
อันนี้เป็นต้มยำค่ะหมูแดงหมูกรอบค่ะราดหน้าค่ะ
เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดขี้เมา
ขี้เมาทะเลค่ะอันนี้ตำถาดทะเลค่ะ
นี่มา
อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะถ้าท่านมาแถวนี้นะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือโคราชเนี่ยนะอาหารเยอะมากอ้าวแนะนำมาครับก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดเด็ดอาหารอร่อยนี่กินแทบทุกชามก็อร่อยทุกชามนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปกติที่เวลาเมนูเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเป็นอาหารจานเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยอร่อยทุกชาม
ค่ะ
อืม
แต่นี่อันนี้ใช้ได้เลยแหละ
ค่ะ
ผัดได้เหมือนรสชาติผู้ชายมากเอาสนใจเข้ามาติดต่อกันเองนะมากินชอบก็ซื้อแฟรนไชส์ไป เอาก็มีซอสให้เสร็จทำไม่ยากแล้วถ้างั้น นะเอาทีมงานมาทานได้แล้วมา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำสับประดูโอ้โหทำอ่างเก็บน้ำใช้งาน
ใช่ค่ะ กว้างเลยค่ะ
คือเรียกว่าที่ใช้งานรถ Lonking จริงๆก่อนอื่นเรามาแนะนำก่อนชื่ออะไรครับ
จีนครับ จินดาศรีหารุณครับ
ชื่อจีนนี่มันเพี้ยนมาจากจีนหรือเปล่า
คล้ายๆกันนั่นแหละครับ
เพราะดูหน้ามีเชื้อจีนเหรอ
ไม่ครับ
นั่นน่ะสิ
เป็นคนไทย
โอ้โห
แต่แม่ตั้ง
อ่ะพี่เลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อชาญนันทบูรณ์สมพรครับชื่อเล่นชื่อชาญครับ
โอเค
ชาญกับจีนมาเจอกันวันนี้ใครขับมาก่อนใคร
อ่า
จะไปพูดถึงตรงนี้
ได้ปีแล้วครับ ถ้าเข้าเดือนเมษาก็ถึงปี
มาที่หลังครับ
ก็มาทีหลัง
มาทีหลังแต่ก็
มาที่หลัง
อ๋อ
ขับมาหลายปีแล้ว
ครับมานาน
ครับจ้ะ
แล้วก็เป็นคนที่ใช้ Lonking จริงๆทั้งคู่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ขับจริง
ครับ
ครับ
ใช้ดีไหม
ดี เร็วคล่องครับ อากาศครึ้มๆจะหนาวเลยล่ะ
บาย
อ๋อ
นี่
ลดอุณหภูมิลง
นี่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำเครื่องจักรหนักเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ให้ความสะดวกสบายกับคนขับแต่เดี๋ยวนี้สำคัญ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
มากเพราะฉะนั้น Lonking เราก็เป็นหนึ่งในรถ
ครับ
ใช่
ที่หลายคนบ่นแล้วว่าดีแ
ใช่
ครับ
ล้ว
เบาะปรับง่ายใช่ไหมคะปรับนั่งสบาย
ครับโอ้นอนสบายครับ เมื่อคืนผมก็นอน
เอานอนแล้วก็ไม่ทำงานสิ
อยู่หน้างาน
อ๋อนอนหน้าง
ค่ะอ๋อ
เฝ้ารถ
านอ๋อนึกว่าอู้
เมื่อคืนฝนตกไม่ได้กางเต็นท์ผมก็นอนหน้ารถแล้วเนี่ย สบาย
นึกว่าอู้ซะละแม่ แล้วพี่ชาญอ่ะพี่ชาญใช้แล้วเป็นไง
ไม่
อ่า
บ้าง
ก็โอเคทุกอย่างก็โอเคนะครับเร็วรวดเร็วทันใจดีจากดินก็กำลังใช้ได้ทุก
อืม
นี่
อย่างก็โอเคข้างในห้องเก๋งก็
ทันสมัย
ยังไง
มันกว้างหรูหราอย่างเงี้ย
ทันสมัยดีคือ ก็ดูหรูหราดีครับมัน
อ๋อ
ครับ
มีเพลงฟังแอร์เย็นสบาย
อ๋อ
ขุดมาทั้งหมดกี่ปีขับรถขุดมากี่ปี
ค่ะ
ตั้งแต่ออกป.6 มาเริ่มฝึกหัดขับรถ
ตั้งแต่ป .6
ครับออกมาเลยไม่บอกถึงครูอะไรผมมาขับรถ <laughs> ผมชอบรถมากกว่า
โอ
ค้รับ
นี่แต่ก็เป็นอาชีพเลี้ยงเราได้ตลอดชีวิตนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นความสามารถพิเศษแล้วพี่จานครับกี่ปีครับ
ครับ
ขึ้นเป็นคนขับโดยตรงก็ประมาณ22ปีครับ
นานเหมือนกันค่ะ
โอ้นี่คนนี้
ประมาณ22
ถ้าประสบการณ์คนนี้เยอะกว่านะ
ครับ
ใช่
35 ปีประมาณ
ค่ะ
นี่21 22 ปีวันนี้ก็เลยต้องมีท้าประลองกันหน่อย
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมเปล่า
พร้อมครับ
พร้อมครับ
เอ้ยต้องพร้อมต้องพร้อมค่ะอย่างนี้
พร้อมดูเสียง แล้วหน้าเหมือนเหนือกว่าหน่อยนะ
พร้อม
พร้อมครับพี่ชาญพร้อมไหม
ใช่
พร้อมครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันครับว่าระหว่างจีนกับชาญใครจะเป็นคนชนะ
กติกาการแข่งขัน คนขับต้องใช้รถขุด Lonking รุ่น CDM 6205E และ CDM 6225 ตักลูกบอลขึ้นมาจากบ่อน้ำให้ครบทั้ง 3 ลูก ใครที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดเป็นผู้ชนะ
ไม่ขึ้นเว้ยไม่ขึ้นเว้ย หนึ่งลูกแล้ว ทีละลูกทีละลูกทีละลูก สองแล้วเว้ย
โอ้โห สองแล้วค่ะ
โอ้ยเซียนจริงๆแต่นี่ เอาหลุด
เอา
ขึ้นหมดแล้ว ลูกแรกลูกแรก ไหลไหลเอ้ยไหลเอาลูกเอาไหลไหลไหล
ชาสู้
วุบ โอ้โห หลุดมาหนึ่งลูก
อยู่ใต้บุ้งกีค่ะ
ใต้บุงกีอยู่ใต้บุงกี เย้
เป็นไงบ้างคะหนูตื่นเต้นมากค่ะ
โอ้โหตื่นเต้น ผมบอกเลยแล้วกันเฉือนกันเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นแต่ฝีมือนะใกล้เคียงกันมากเลย
เราถามความรู้สึกเขาก่อนดีไหม
ได้เลยยุ้ยเอาเลย
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นนิดนึง
ใช่ไหม
ตื่นเต้นไปนิดนึงนะนี่แหละประสบการณ์
ตื่นเต้นนิดนึงก็
ตัวตึง
35 ปี เป็นไงเป็นไง มั่นใจครับมั่นใจ
มั่นใจผมมั่นใจครับ
และผลออกมาแล้วนะครับมีคนหนึ่งใช้เวลาไป1นาที3วินาที
ใช่ค่ะ
กับอีกครั้งหนึ่ง1 นาที 6 วินาทีและแล้วผลการตัดสินของเราก็ได้ออกมาแล้วผู้ชนะได้แก่พี่
1 นาที 6วินาที
พี่พามพามพามพี่ชาญพี่ชาญ โอ้พี่จินยัน นิดเดียวนะครับไปล่
ใช่
มันล่วง
วงบ่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าร่วมสนุกกับเรานะครับก็โชว์ฝีมืออันนี้ก็ไม่ได้บอกหรอกครับว่าใครเก่งกว่าใครเพียงแต่ว่าเรามาเล่นเป็นเกม
ครับ ครับครับ ครับ
ใช
สนุกสนุกกันเท่านั้น
่
ครับครับ
วันนี้ขอบคุณนะทั้งพี่ชาญพี่จินมากๆที่ร่วมสนุกกับเรานะครับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ครับผม ครับ
วันนี้ประทับใจแทน
ค่ะ
Lonking จริงๆนะยืนยันว่าลูกค้าไม่มีบ่นเลยสักคนอันนี้ประทับใจประทับใจจริงๆแล้ววันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับไบโอพลังไทยนะครับ
ชื่นชอบชื่นชม ค่ะ ค่ะ
ที่ให้เราได้มาทั้งสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกต่างๆรวมไปถึงนะครับมีกิจกรรมสนุกๆใช่
ค่ะ ให้ได้เล่นวันนี้ ใช่ต้องบอกว่า Lonking นะคะผลิตอะไหล่เองตั้งแต่ต้นจนจบนะคะโดยเฉพาะอะไหล่ส่งกำลังหลักไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์สวิงมอเตอร์ตัวเดินปั๊ม main control valve กระบอกไฮดรอลิกมีใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยใช้หุ่นยนต์และเครื่องจักรในการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบมีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นควบคุมการผลิตทำให้อะไหล่ออกมาได้มาตรฐานค่ะ
ครับก็เหมือนกับที่ลูกค้าเราพูดตลอดเวลานะครับว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรหนีกันเลยกับอีกหลายๆที่ท่านที่เคยมั่นใจในสิ่งเดิมๆอยู่
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอือฮึ
แต่สิ่งที่มั่นใจในตอนนี้ก็คือบริการหลังการขายของเรา
ค่ะ ใช่
ซึ่งยืนยันจากปากของลูกค้าทุกคนจริงๆว่าเราสามารถทำให้ได้จริงๆ
และที่สำคัญค่ะ Lonking นะคะพร้อมรับทุกเงื่อนไขอนุมัติไวทันใจแน่นอนค่ะ
ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ 088 962 6644 088 962 6644 หรือจะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Line ก็ได้นะครับ
ใช่
@lonkingth นะครับ
ค่ะ Facebook
Facebook ก็ Lonking Thailand ก่อนจบเอาสโลแกนกันสักหน่อยแล้วกันนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ Lonking เครื่องจักรที่ใช่
คุ้มจริงโดนใจยกให้ Lonking วันนี้สวัสดีครับ
อนุวัตไวอนุวัตไวทันใจแน่นอนค่ะ
เอาใหม่ค่ะ
<laughs>
อมุมัติอะไรนะอนุวัต